ในปี พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อวาลองตังอาวีกำลังเดินเล่นอยู่ในเมืองปารีส ระหว่างที่เขาเดินผ่านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมา ด้วยความสงสัยเขาก็เลยเดินเข้าไปดู ทว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาไปตลอดกาล สิ่งที่คนกำลังหัวเราะกันอยู่ คือคนตาบอดสิบคนที่กำลังเล่นดนตรีอยู่ บางคนก็ถูกแต่งตัวให้เหมือนสัตว์ แล้วก็ถูกบังคับให้ร้องเพลงเสียงหลง เจ้าของคาเฟ่ต้องการดึงดูดให้คนเข้ามาในร้าน จึงใช้คนตาบอดเป็นตัวตลก เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเข้าร้านมาล้อเลียน อาวีบอกกับตัวเองว่าทำไมคนเราถึงต้องใจร้ายโหดเหี้ยมแบบนี้ด้วย คนตาบอดก็เป็นคนเหมือนกัน เขาก็มีความสามารถเพียงแต่ว่าไม่เคยมีใครสนใจจะดึงมันออกมาต่างหาก ด้วยเหตุนี้อาวีก็เลยเปิดโรงเรียน Royal Institute for Blind Children ขึ้นมา โรงเรียนแห่งนี้จะใช้เป็นที่สอนหนังสือเด็กตาบอดในฝรั่งเศส แล้วนักเรียนที่ดังที่สุดของโรงเรียนนี้ก็คือหลุยส์เบรล คนที่คิดอักษรเบรลสำหรับคนตาบอดที่ถูกใช้ไปทั่วโลก